ปั่น fixed gear สีม่วงลูกรักไปอวดความเท่สมกับที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นเด็กแนวจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มกั๊กสุภวัฒน์นักร้องนำวงเล้าโลมที่ก็ไปร่วมปั่นเพื่อแม่ด้วยเช่นกันงานนี้เจ้าตัวก็เผยถึงมิตรภาพกับเพื่อนนักปั่นให้ทีมข่าว Spring News ฟังว่าทุกคนต่างก็มีน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกัน และการปั่นจักรยานนั้นมีเสน่ห์ชนิดที่ว่าใครได้ลองก็ต้องหลงรัก ก่อนจะเปิดหัวใจให้ได้อัปเดตกันว่าตอนนี้ ความรักกับสาวฝ้ายหวานใจนอกวงการที่คบหาดูใจกันมากว่า 7 ปีกำลังอยู่ในช่วงแฮปปี้แต่ก็ยังไม่มี plan แต่งในเร็ววันนี้ค่ะ
ความรักก็โอเคครับก็สบายสบายปีที่ 7 แล้วครับก็รู้สึกสบายสบายครับเข้ากันเหมือนเพื่อน แล้วก็เหมือนคนที่ปรึกษาได้ทุกเรื่อง ยังสนุกกับการใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่ ก็อาจจะให้เวลาเยอะกว่านี้หน่อยครับเสน่ห์ของการปั่นจักรยานก็คือเราจะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่คนขับรถเขาไม่เห็น คืออย่างแรกเลยคือการช่วยเหลือกันนะครับนักปั่นก็คือจะช่วยเหลือกันเวลารถเสียหรือว่ารถอะไรอย่างเงี้ยเขาจะช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็ในกลุ่มด้วยหรือว่าบางทีอาจจะต่างกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เป็นสองล้อเหมือนกันเขาจะช่วยกันนี่คือเอกลักษณ์เลย